รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมาย แต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปี มนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัสครับ และแล้วเราก็ต้อง random กันใหม่ถึง 2 คน
ค่ะ
ว่าจะไม่กลับคู่ไม่กลับคู่กลับคู่กันจนได้
เกิดขึ้นจนได้พี่คริส
นะครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าวันนี้เรามาหาแชมป์ใหม่กันดีกว่า จากคราวที่แล้วเรา random กันไว้แล้วนะครับผมเราได้คุณฟิล์มและคุณฟอร์มนะครับผมซึ่งก็มีเงิน steal มาแล้วทั้งคู่นะครับ คุณฟอร์ม steal มาแล้วนะครับ 7,000 ส่วนคุณฟิล์ม 2,000 นะครับ คุณฟอร์มครับปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
ปัจจุบันเป็นพนักงานบริษัทค่ะ
เป็นพนักงานบริษัทดูดาวินชีบ่อยไหมฮะ
ใช่ ช่วงเนี้ยค่ะดูบ่อยเพราะว่า work from home อะค่ะ
อ๋อ work from home แล้วยัง
ใช
work from home อยู่
่ ตอนนี้เข้าเป็นช่วงๆอะค่ะ
เอาเข้าเป็นช่วงๆนะฮะสถานการณ์ทุกอย่างก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ
ถ้ามีประชุมก็จะเข้าอย่างเงี้ย ใช่ ค่ะ
นะครับ คุณฟิล์มครับ
ครับผม
ปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
เป็นผู้จัดการของบริษัทประกันชีวิตแล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวของฟาร์มหนูครับ
ฟาร์มหมูด้วย
ครับผม
โอ้ทำหลายอย่างเลย
ครับ
แล้วได้ดู Davinci บ่อยไหมครับ
ก็ season แรกก็มาแล้วครับ
ซีซั่นแรก
ครับ
อ๋อเคยมาแล้ว
เคยมาแล้วครับ
ตอนนั้นเป็นไงฮะได้แชมป์ไหมครับ
อ้าวแพ้ครับแพ้คนสวยครับ <laughs>
แพ้ใครเอ่ย จำได้ไหม
จำไม่ได้ครับนานแล้วครับ
จำไม่ได้แต่จำได้ว่าเขาสวย
ครับ
โอ้โห
ชอบตรงนี้แพ้คนสวยนี่คุณระวังอย่าแพ้ทางคนสวยอีกนะ
นะ นั่นน่ะสิเที่ยวนี้มาเจอผู้หญิงอีกจะแพ้อีกหรือเปล่า
ไม่ได้นะคุณฟิล์ม <laughs> นั่นน่ะสิคะ
นะครับก็ต้องมาดูกันพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
พร้อมนะครับอย่าลืมนะครับผมว่าใครได้แชมป์นะครับแล้วขึ้นถึง5สมัยแรกรับไปเลยนะครับ Air Carrier X Inverter Plus นะครับ และข่าวดีสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านและพวกเราทุกคนที่กำลังคิดอยากจะหาซื้อแอร์ใหม่เปลี่ยนอยู่เพราะช่วงนี้ร้อนเหลือเกินนะครับข่าวดีสุดๆเพราะว่าทาง Air Carrier ผู้ที่คิดค้นเครื่องปรับอากาศเจ้าแรกของโลกนะครับเขากำลังจะเปิดตัวแคมเปญร้อนนี้ฟรีค่าไฟ SEASON 3ครับผมนั่นหมายความว่าคุณจะได้รับนะครับผมค่าไฟฟรี 2 เดือนนะครับผมเมื่อคุณเลือกซื้อ Air Carrier รุ่น X Inverter Plus สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้ที่ www.carrierthailand.com เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนนะครับผมถึง 15 พฤษภาคม 2564 นี้ครับ ไปกันเลยครับ Davinci ใส่ให้คนละ 10,000 ครับ และสู้กันมาคนละ 2,000 ตรงกลาง 4,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ 2 พยางค์ 2 พยางค์ รหัสภาพมาครับ
เบอร์11ค่ะอู้
คุณฟิล์มครับ
ซาบซึ้งครับ
ซาบซึ้งถูกต้องครับ ภาพแรกก็คือซากกระดูกนะครับภาพที่สองนะก็บอกกอไก่นะฮะจากคำว่าซากเปลี่ยนเป็นบอใบไม้ก็เป็นซาบและภาพที่3ภาพสุดท้ายก็คือซึ้งนึ่งนั่นเองหรือซึ้งรวมกันเป็น2พยางค์ซาบซึ้ง 12,000 ต่อ 8,000 ครับ ใช้เวลาไปแป๊บเดียวเอง
ใช่แล้วค่ะ
นะครับฟอร์มดีวันนี้อาจจะได้แชมป์หรือเปล่าต้องมาดูสาวคนนี้ครับคุณฟอร์มครับถูกนำไปก่อนแล้วสู้เท่าไหร่ครับ
2,000 ค่ะ
2,000 มาครับรวมเป็น 4,000 ตรงกลางโอกาสตีเสมอของคุณฟอร์ม หรือจะถูกนำ ขึ้นไปอีก 4,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ1พยางค์1พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
หลังดี ใช่ หลังดี ใช่ หลังดี ใช่ หลังดี ใช่
เบอร์11คนเดิมทีมซิลค่ะ
หลังดี ใช่ หลังดี ใช่ หลังดี ใช่
และใช่เลยโอกาสเป็นของเธอเชิญเลยค่ะคุณไอซ์ค่ะ
หมดเวลา
ตาค่ะ
ตา ถูกต้องครับ
โอ้โห
หลังดี
ค่ะ
ก็คือตัว e ใช่ภาษาอังกฤษก็คือ yes
yes
e ตั้งไว้ก่อนใส่ yes เข้ามา
ค่ะ
e y e s eyes ก็ถูกแล้วแต่ว่าน้องไอซ์นะฮะตอบ eyes นะครับแต่ว่าน้อง่ไอซ์นะครับแปลกลับเป็นไทยให้กับเราอีก
ค่ะ ค่ะ ใช ค่ะ
ซึ่ง eyes ก็คือตา
ตา
นั่นเองรับไป 2,000 ครับ
เก่งมากค่ะ นี่แหละตัวอย่างของคนขยันกดเพราะว่าเมื่อกี้รหัสแรกเธอก็กดแต่ไม่ได้ตอบ
ไม่ได้ตอบ
ครั้งนี้เธอกดอีกเธอก็ได้ตอบอีก
นะฮะ
นะคะ
ไม่ทันไรนะครับเมื่อกี้นี้ ยังสวยงามอยู่ ตอนนี้ลดลงมาหน่อยนะครับคุณฟิล์มกลับมาเท่าทุนที่
<laughs>
10,000 นะครับส่วนคุณฟอร์มเหลือ 6,000 ปล่อยหลุดไปครับสู้กันมาครับคนละ 2,000 ตรงกลาง 4,000 ตรงกลางครับโอกาสตีเสมอของคุณฟอร์มนะครับถ้าดึงกลับไปได้มาเสมอกันที่ 8,000 หรือถ้าคุณฟิล์มได้โอ้โหทีนี้ ห่างไกลเลยทีเดียวจะขึ้นมา 12,000 ต่อ 4,000 นั่นหมายความว่าถ้าข้อนี้คุณฟอร์มไม่ได้ข้อหน้าอยู่ในโซนอันตราย นะครับ 4,000 ตรงกลาง Davinci ขอ 3 พยางค์ 3 พยางค์ รหัสภาพมาครับ
เบอร์3ทีมสตีลค่ะ
ทีมสตีลกดแล้วนะครับเร็วมากๆ
ใช่แล้วค่ะ
3 พยางค์ครับ2 1
หลุดมาอีกแล้วเชิญเลยค่ะเบอร์3ค่ะ
หลุดอีกแล้ว
ตกสะเก็ดครับ
ตกสะเก็ด
โอ้โห
รับไปครับ 2,000 โอ้น่าเสียดายมากเลยน่าจะไปคิดอะไรที่แบบซับซ้อนหรือเปล่า
ค่ะ นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
นะครับภาพแรกก็คือลูกหมาตกสระนะครับและภาพที่สองเกล็ดป่าตกสะเกล็ด
ค่ะ
นะฮะออกเสียงให้ถูกตกสะเก็ดนั่นเอง
ค่ะ
สุดยอดครับ ภาพขึ้นกดเลยด้วย
ตรง แต่ตรงนี้สุดยอดแต่ตรงข้างหน้า คุณแจกถึง2ข้อติดให้กับทีมสตีลแล้วนะคะเกิดอะไรกันขึ้นคะ
ใช่ นั่นน่ะสิตอนนี้คุณฟิล์มนะครับเหลืออยู่ 8,000 คุณฟอร์มอยู่ในโซนอันตรายเรียบร้อยนะฮะมีอยู่ 4,000 รวมทั้งสิ้นนะฮะยังสามารถเก็บรักษาไว้ได้ถึง 12,000 แต่สู้กันมาก่อนครับคนละ 2,000 ตรงกลาง 4,000 นี้นะครับถ้าเกิดคุณฟอร์มดึงกลับไปได้ก็จะหลุดพ้นเลยทันทีมาเสมอที่ 6,000 แต่ถ้าเกิดปล่อยหลุดอีกไม่ได้ใช้สิทธิ์ไม่ได้ตอบกันทั้งคู่เลย หรือตอบผิด นั่นหมายความว่าข้อหน้าคุณฟอร์มต้องหมดหน้าตัก นะครับ มาฮะสมาธิครับมือที่โพเดียมตาที่จอหูรอฟัง 4,000 ตรงกลาง Davinci ขอ 2 พยางค์ 2 พยางค์ รหัสภาพมาครับ 4,000 ตรงกลาง Davinci ขอ 2 พยางค์ 2 พยางค์ รหัสภาพมาครับ คุณฟอร์มครับ
ตายด้านค่ะ
ตายด้าน ถูกต้องครับ ภาพแรกคือ ลูกตาลหรือตาลนั่นเองนะครับภาพที่สองก็คือได้ตาลได้ตายด้าน แต่ตายยากครับผมกลับมาเสมอกันที่
นี่
6,000 ครับ
Davinci 101 ก็มานะคะ
ดาวินชี101ก็มานะครับวันนี้ไปกันแบบสบายๆยังไม่มีอะไรซับซ้อนเลย
โอ้ ค่ะ
อย่าคิดไปก่อนจนกว่าที่เราจะเห็นหรือได้ยิน 6,000 เสมอกันอยู่ครับคุณฟิล์มสู้เท่าไหร่ครับ
1,000 ครับ
1,000 มาครับรวมกันเป็น 2,000 ตรงกลาง 2,000 ตรงกลางใครได้ไปขึ้นนำ 7,000 ต่อ 5,000 2,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ2พยางค์อีกแล้ว2พยางค์ รหัสภาพมาครับ2พยางค์5วินาที
ทีมสตีล
มีไหมครับใครเอ่ยทีมสตีลมีกดไหม
มาพอดีค่ะเบอร์7 เชิญเลยค่ะ
มาครับผมเบอร์ 7ทันครับ
ทุ่งหญ้าครับ
ไม่ใช่ครับผม
โอ้
น่าเสียดายจริงๆ
แสดงว่านี่ถอดมาจากคำว่าท่ากับยุงแต่ว่ามันเร็วไปนิดนึงกลายเป็นทุ่งหญ้าอย่างนี้ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
รู้ตัวด้วย
ไม่ใช่อันนี้เมื่อกี้เราพูดกันว่าวันนี้ยังไม่มีอะไรซับซ้อนมามีความแบบว่า
ค่ะ
Davinci 101อย่างที่น้องเชียร์บอกแต่สองภาพนี้
ค่ะ
บอกเลย ยาก เพราะภาพแรกเป็นภาพของผู้หญิงที่เขากำลังโชว์ท่าโยคะ
ค่ะ
แสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยมีความ ตัวอ่อน
อืม
ตัวอ่อน ภาพที่สองยุงตัวอ่อนของยุงคือ
น้ำ
ลูกน้ำสองพยางค์ดาวินชีขอคืน
โอ้โห
2,000
แต่น่าเสียดายมากเพราะว่าคุณบอยเองก็เป็นคนที่กด steal ไว้เยอะพอสมควรเลยนะคะจำได้ไหมคะว่าสะสมไปเท่าไหร่
ใช่
9,000 ครับ
9,000
9,000
ไม่เป็นไร
โอ้น่าเสียดายน่าเสียดายมาก
นะคะแต่วันนี้ต้องขอบคุณที่มาร่วมสนุกกันนะคะคุณบอยขอบคุณค่ะปรบมือให้ด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณบอยครับ และเดี๋ยวเราก็จะมีสมาชิกของหมู่บ้านทีมสตีลคนใหม่ขึ้นมานะแทนคุณบอยทันทีแต่กลับมาที่ข้างหน้าเราก่อน
เดี๋ยวจะมาค่ะ
คุณฟิล์มกับคุณฟอร์ม นะฮะ four and four
ค่ะสายฟอไม่ใช่สายฝอ
นะสาย four นะฮะ
<laughs>
เขาเรียกว่าแจกกันไปแจกกันมานะครับแจกกันไปเท่ากันแจกกันไปคนละ 5,000 ตอนนี้เลยเสมอกันอยู่ ที่ 5,000 รวมทั้งสิ้น 10,000 สู้กันมาครับคนละ 2,000 ตรงกลาง 4,000 ตรงกลางใครได้ไปขึ้นนำ 7,000 ต่อ 3,000 แปลว่าอีกคนหนึ่งจะอยู่ในโซนอันตรายทันทีแต่ถ้าเกิด 4,000 นี้หลุดไปอีก โอ้เหลือคนละ 3,000 แล้วข้อหน้าก็ต้องลงมาอีกคนละ 2,000 ไม่รู้ว่าใครจะอยู่ใครจะไป 4,000 ตรงกลาง Davinci ขอ 2 พยางค์ 2 พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ยายเอามือฟาดหัวแฟน ยายเอามือฟาดหัวแฟน ยายเอามือฟาดหัวแฟน
พร้อมครับ
ตีตาค่ะ
ตีตา ถูกต้องครับ ยายเอามือฟาดก็คือการตี หัวแฟนแฟนของยายคือตา
ค่ะ
ตีตาออกเสียงให้ชัดตีตรา 7,000 ต่อ 3,000 ครับ เอาล่ะคุณฟิล์มตอนนี้คุณฟิล์มเหลืออยู่ 3,000 ในขณะที่คุณฟอร์ม ดึง 4,000 เมื่อสักครู่ไปเลยพ้นจากโซนอันตรายแต่เราสามารถดึงกลับมาได้อย่างแน่นอนครับสมาธิต้องดีถอดรหัสให้ไวเท่านั้นเองแล้วคุณจะจัดการกับ 3,000 ตรงนี้ยังไงดี สู้เท่าไหร่ครับ
1,000 ครับ
1,000 มาครับรวมกันเป็น 2,000 ตรงกลาง 2,000 ตรงกลางนะครับถ้าเกิดคุณฟิล์มดึงกลับไปได้ก็ยังไม่เสมอเพราะว่าสู้มาแค่1,000 เดียวแต่จะขึ้นตามที่ 4,000 ต่อ 6,000 นะครับ 2,000 ตรงกลาง Davinci ขอ 3 พยางค์ 3 พยางค์ รหัสภาพมาครับ2,000 ตรงกลาง Davinci ขอ 3 พยางค์ 3 พยางค์ รหัสภาพมาครับ
เบอร์5ทีมสตีลกดแล้วค่ะ
เบอร์ 5 ทีมสตีลรออยู่แล้วนะครับเหลืออีก10วินาทีจะถึงหรือเปล่า4 3 2
โอ้ย
คุณฟอร์มครับทันครับ
นิติกรรมค่ะ
นิติกรรม ถูกต้องครับ
โอ้ย
โอ้โห
โหใจร้ายมากเลยอ่ะนิดเดียวจริงๆอ่ะ
นิดเดียว ไม่ถึงวินาทีสุดท้ายเลย
โอ้โหต้องให้
นะเพราะว่าพี่ป๋อมแปมนะครับชื่อจริงคือ นิติ
ค่ะ
แล้วทำอะไรอยู่กำลังกำอยู่ นิติกรรม 8,000 ต่อ 2,000 ครับ
โอ้โหขวัญร้ายของทีมสตีลดิฉันเองเกือบจะถึงอยู่แล้วเชียว
ใช่ซึ่งถือว่าคุณฟิล์มก็ยังโชคดีอยู่ที่คุณฟอร์เป็นคนกดแล้วตอบได้
ค่ะ
นะครับไม่งั้นถ้าหลุดไปเมื่อกี้นี้เนี่ย 2,000 ที่เราเหลืออยู่ต้องหมดหน้าตัก แต่ไม่หมด คุณสามารถแบ่งเล่นได้หรือจะวัด เอายังไงดีครับ
แบ่งครับ
แบ่งนะครับมาครับคนละ 1,000 รวมเป็น 2,000 ตรงกลาง 2,000 ตรงกลางครับทำให้คุณฟิล์มตอนนี้เหลืออยู่ 1,000 นะครับต้องดึง 2,000 นี้กลับมาให้ได้ถึงจะขึ้นมาเป็น 3,000 ต่อ 7,000 เพราะถ้าเกิดไม่ดึง กลับมา ข้อหน้ายังไงก็ต้องหมดหน้าตักกับ 1,000 ที่เหลืออยู่ ในขณะเดียวกันทั้งคุณฟอร์มและคุณฟิล์มนะครับผม รอบนี้ใครเป็นแชมป์นะครับยังสามารถ เก็บไปได้ถึง 10,000 นะครับก็ถือว่าสวยงาม และอย่าลืม 5 สมัยปุ๊บ Carrier X Inverter Plus รอคุณอยู่ 2,000 ตรงกลาง Davinci ขอ 2 พยางค์ 2 พยางค์ รหัสภาพมาครับ5 วินาทีมีใครได้ไหมเอ่ย หมดเวลา น่าเสียดายน้องเชียร์ได้ไหม ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
ภาพแรกและภาพที่2คือคนคนเดียวกันนั่นก็คือดีเจภูมิหรือภูมินั่นเองมีถึง2ภูมิ
ภูมิค่ะ
นะฮะมีถึง2ภาพก็2ภูมิ2ภูมิแต่ภาพสุดท้ายดูครับ เสืออยู่ที่หางหาย ก็ตัดหางของสอเสือออกไปเลยกลายเป็นลอลิง
ลองภูมิ
2พยางค์ลองภูมิ Davinci ขอคืน 2,000 โอ้น่าเสียดายน่าเสียดาย น่าจะเกรงกันไปหมด
<laughs>
น่าจะเกรงกันไปหมดอ่ะ ลองดูครับว่าต่อจากนี้ไปคุณฟิล์มจะทำยังไงเพราะว่านี่คือโอกาสสุดท้ายของคุณแล้ว นะครับเหลืออยู่ 1,000 ไม่ได้ใช้สิทธิ์ ก็ต้องโดนบังคับนะฮะสู้แบบอัตโนมัติเหลือแค่1,000 เดียวก็ต้องลง1,000 เดียวครับมาครับหมดหน้าตักคุณฟิล์มครับ หมดหน้าตักแต่ไม่ได้หมดโอกาสครับแล้วถ้าเกิดคุณสามารถดึงกลับมาได้ก็จะขึ้นตามที่ 2,000 ต่อ 6,000 แล้วมาดูว่าคุณฟอร์มเขาจะสู้กลับเท่าไหร่ถ้าเกิดคุณสามารถดึงข้อนี้กลับไปได้ นะครับถ้าเกิดไม่สามารถดึงกลับไปได้เท่ากับว่าเราจะได้แชมป์คนใหม่ของเราคือคุณฟอร์มทันที 2,000 ตรงกลาง Davinci ขอ3พยางค์3พยางค์ รหัสภาพมาครับ คุณฟอร์มครับ
ประชากรค่ะ
ประชากร แชมป์คนใหม่ครับ ภาพแรกและภาพสุดท้ายก็คือคุณบอย ปกรณ์นะครับผมแต่ถูกแบ่งครึ่งเอาไว้เพราะฉะนั้นภาพแรกซีกหน้าแรกก็คือ ปะนั่นเองภาพที่สองตรงกลางก็คือชานะฮะปะชาและภาพสุดท้าย ก็เอาซีกท้ายของหน้าของคุณปกรณ์เนี่ยมาผสม ก็เป็นปะชากร ออกเสียงให้ชัดประชากรนั่นเอง ปิดจ็อบครับคุณฟอร์มครับแชมป์หนึ่งสมัยพร้อมกับเงินรางวัลสะสมในรอบแรกนะครับ 8,000 บาทครับ และก็ต้องขอขอบคุณคุณฟิล์มมากๆครับวันนี้กลับไปก่อนพร้อมกับเงินสตีล 2,000
ขอบคุณค่ะ
แชมป์คนใหม่เราได้แล้วน้องเชียร์แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคู่ต่อสู้ของเขา คนใหม่จะเป็นเพื่อนๆคนไหน
ค่ะ
หรืออดีตเพื่อนคนไหนที่อยู่ที่หมู่บ้านทีมสตีลแต่ว่าวันนี้
โอ้โห
หมดเวลาแล้วจริงๆเพราะฉะนั้นเราต้องมาต่อกันใหม่ในครั้งหน้า
น่าเสียดาย ค่ะ
อย่าลืมครับคุณฟอร์มแชมป์คนใหม่ของเรากำลังรอคู่ต่อสู้ที่เก่งกาจอยู่เรามาดูกันว่าเธอจะไปได้ถึง5สมัยพร้อมรับ Air Carrier X Inverter Plus หรือเปล่าวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ เป็นพระเอกในดวงใจของคนไทยหลาย ๆ คนค่ะ พี่จอนนี่แอนโฟเน่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โห เจอกี่ครั้งกี่ครั้งพี่ยังดูหนุ่มแน่นเหมือนเดิมเลยค่ะ โอ้โห
<laughs> ก็ต้องมีตัวช่วยนะครับหลายคนถามถึงกันนะครับว่าจอห์นนี่แอมเพิลเมื่อไหร่จะออกมาเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
เป็นสูตร 3 เพื่อความมั่นใจ มีทั้งจอห์นนี่แอมเพิลแชมพูและวิตามินคนเรานี่โหโดนทั้งมลภาวะ โดนทั้งความเครียด
ค่ะ
อาหารการกินก็เกี่ยวนะครับ
ใช่
ทำให้ผมนั้นหลุดร่วงและผมบางเมื่อไหร่เนี่ยปกติอายุประมาณ 40 แต่ถ้าเกิดว่าหัวไปหมดเนี่ยดูง่ายๆเหมือน 70 เลยนะฮะเพราะว่าอายุจะดูเยอะทันทีเลยถ้าเกิดผมไม่มี
จริงค่ะ โอ้ต้องจัดเลยนะเนี่ย
นอกจากผมแล้ว
ค่ะ
คิ้วก็สำคัญนะครับ
เออจริงด้วย
เพราะลองสังเกตดูดิครับว่าคนที่อายุเยอะๆเนี่ยคิ้วเขาจะบางเพราะฉะนั้นไปป้ายคิ้วได้ด้วย
อะฮะ
ทั้งคิ้วหนวดผม ทำได้หมดเลย
ถ้าอย่างนั้นต้องจัดค่ะ
ครับสำหรับโปรพิเศษในวันนี้เป็นสูตร 3 เพื่อความมั่นใจ
อืม
มีทั้งจอห์นนี่แอมเพิลแชมพูและวิตามิน 2,490 บาทเท่านั้นครับ
โอ้โฮคุ้มจริงๆค่ะ
มาให้พิเศษเลยได้ทั้ง 3 ตัวนี้เลยนะฮะ
ค่ะ
มั่นใจคูณ 3สำหรับจอห์นนี่แอมเพิลโทรได้เลยครับที่ 021131666 ครับผม ทาง Line ID นี่ก็ @johnny หรือ Facebook ก็คือ Johnny Thailand นอกจากนั้นแล้วผมยังเสริมความมั่นใจเข้าไปอีก ผมขอบอกอย่างนี้เลยนะครับว่าใช้เซตนี้แล้วไม่พอใจผมยินดีคืนเงินให้ แต่ว่าต้องมีเงื่อนไขนะครับว่าท่านต้องทาทุกวันนะครับ เช้าหรือเย็น แล้วก็วิตามินก็ต้องทานทุกวันด้วย เป็นเวลา 2-3 เดือน ถ้าไม่พอใจอย่างที่ต้องการ ผมยินดีคืนเงินให้ทุกบาท อย่ารอช้าเลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นพิเศษแบบนี้เป็นสูตร 3 เพื่อความมั่นใจ มีทั้งจอห์นนี่แอมเพิลแชมพูและวิตามิน 2,490 บาท สั่งได้เลยนะครับทาง
ค่ะ
Line ID นี่ก็ @johnny หรือ Facebook ก็คือ Johnny Thailand โทรได้เลยครับที่ 021131666 ครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณพี่จอนนี่มากเลยนะคะ ที่มาแนะนำสิ่งดีๆให้กับเราในวันนี้ ถ้าอย่างนั้นเราลาคุณผู้ชมกันเลยดีกว่านะคะ
ได้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ